ครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอาทิตย์พฤหัสที่ สิบสี่ ครับของเดือนพฤศจิกายนครับ ซึ่งเป็นป่าตองไฟท์ไนท์ที่เปิดหัวนะครับ มวยหลายคู่ที่สนุกครับคู่ที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็เป็นคู่ที่ ห้า นะครับ แล้วก็เป็นคู่มวยไทยนานาชาติ และก็เป็นการชิงแชมป์ด้วยนะครับ ระหว่างนักชกชาวไทยแก่เพชรบำเหน็จสิงห์ป่าตองครับวันนี้พบกับทางด้านอากาตินภูเก็ตคิงกับนักชกจากประเทศอาร์เจนตินา คู่นี้นะครับโยครับถ้าดูจากรูปเกมและก็รูปร่างที่เห็นอยู่ครับว่าส่วนสูงนะครับ ทางด้านซ้ายมือผมกับอากาตินดูดีกว่าแน่นอนครับ แต่ถ้าพูดถึงกระดูกชื่อชั้นประสบการณ์ครับการผ่านมวย เราต้องดูทางด้านขวามือผมก็คือทางด้านเพชรบำเหน็จครับ แต่ทางนี้นะเราต้องศึกษารายละเอียดอย่างแน่นอนครับ ก่อนอื่นครับเรามาทางด้านเพชรบำเหน็จก่อนนะครับเอาละครับบำเหน็จวันนี้เจอกับนักชกที่รูปร่างสูงใหญ่นะครับ อย่างทางด้านอากาติน มีความกังวลมีความห่วงใยได้ไหม
ไม่มีครับ
การฟิตซ้อมกันนี้เราคิดว่าเราซ้อมดี
ซ้อมดีครับ
ซ้อมอยู่ประมาณกี่เดือนครับปกติชกไว้นี้
สองสามเดือนนะครับ ซ้อมมาตลอดครับ
โอ้ คือตั้งแต่ชกไฟที่แล้วก็หยุด
ใช่ครับ
เพราะว่ามีการบาดเจ็บ
ครับ
แล้วก็รักษาร่างกาย
ครับผม
ไฟนี้คิดว่าเต็มที่
เต็มที่แน่นอนครับ
เป็นการชิงแชมป์ครั้งแรกของทางด้านเพชรบำเหน็จไหม
ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองเพราะเคยเป็นแชมป์แล้วหนึ่ง
ใช่ครับ
เส้นนะครับ วันนี้เอาเส้นที่สอง
ครับผม
นะครับเอาแล้วก็วันนี้ความมั่นใจที่พกมาร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
คิดว่าสู้ได้แน่เคยเห็นเขาชกนะ
สู้ได้ครับ เคยเห็นครับ
คิดว่าสู้ได้
สู้ได้ครับ
คิดว่าใช้อะไรลูกสู้ลูกอะไรสู้กับเขา
ฝีมือครับ
ฝีมือนะครับ
ครับผม
แต่ฝีมือเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เป็นเพชรบำเหน็จอายุ
ยี่สิบห้าปีครับ
ยี่สิบห้า ปีนะครับ เอาละครับนี่นักชกชาวไทยครับ ถือว่าเป็นผู้ท้าชิงครับ แล้วก็เจอผู้ท้าชิงอีกคนนะครับ อายุ ยี่สิบห้า ปีกระดูกมวยไม่ต้องพูดถึงครับผ่านมาเยอะครับ แต่ว่านั่นแหละครับ การฟิตซ้อมนะครับ แล้วก็รูปร่างครับคือปัญหา เอาแล้วครับมาทางด้านอาร์คตินครับ โอเค tonight you fight with the boxer who come from Thailand again.
Exactly. Again.
You have planned for fight with him?
No, it's okay. It's okay.
You know you because have too much fight for him, like a uh, ระดับ uh, trainer teacher.
Good.
Yeah,
Me too.
you too.
Yes, of course. Yes, really.
And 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 have he have too much fight and he training for this fight is like a long time.
Good. I like.
And you how many day for fight for this fight?
For this fight,
Eh?
One month.
One month.
Yes.
And train hard.
Yes, every day.
Last fight you win a lot.
Yeah, I win. Yes, I yes, I win for knockout.
You win. And and have a have a you uh, championship.
Yes, of course.
Tonight championship.
Yes, of course.
You are sure for the champion?
Sure.
Sure.
I come here for this. Yes.
Okay, how old are you now?
Good.
How old are you? Are you
twenty-nine.
twenty-nine? You twenty-five? No problem.
Not for me, old man.
<laughs> You are little bit, little bit, no problem.
<laughs>
Okay, I hope you win tonight. Okay.
Thank you so much.
เอาละครับ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบเก้า แต่ดูรูปร่างหน้าตาแล้ว ยี่สิบเก้า อ่อนกว่าอีกนะครับ ลุ้นครับคู่นี้ครับคู่ที่ ห้า ครับ ถ้าดูทางช่องห้าไม่ทันก็เปิดดูทางด้านอ่า Official สิงห์ป่าตองนะครับ ทาง YouTube